อยู่ในหน้า 63 นะครับ ข้อที่ 7 เซนติเมตรกับมิลลิเมตรคูณกันไปทีละหน่วยนะครับ เอา 7 มาคูณ 8 ก่อน 7 8 56 ครับ 123 คูณ 8 ได้ 984 นะครับ ตรงนี้ก็คือ 8 คูณนี้นะครับ ได้คำตอบตรงนี้ครับ โอเคนะ 56 เราจะเอาไปทด 984 นะครับ ทดเพราะว่ามันเป็นเซนติเมตร ทดไปที่ 5 นะ ก็จะเป็น 989 เนาะ เพิ่มมาอีก 5 นะครับ เหลือ 6 ครับ เหลือ 6 มิลลิเมตร 989 เหลือ 6 มิลลิเมตรครับ ข้อที่ 8 ครับ 11 คูณ 95 นะครับ ได้เท่าไหร่ 1045 และก็ 979 โอเคครับ 100 เซนเท่ากับ 1 เมตรนะครับ ฉะนั้นทดเพิ่มไปอีก 10 ครับ ก็เลยกลายเป็น 989 ครับ แต่ตรงนี้เหลือ 45 ครับ ทันนะครับ 989 ครับ และอีก 45 เซนติเมตรครับ มาที่ข้อที่ 9 ครับ 5 6 30 560 คูณ 6 เท่ากับ 3,360 ครับ 30 มิลลิเมตร เพิ่มไปเป็นเซนติเมตรได้นะครับ ได้เท่ากับ 3 เซนนะครับ ฉะนั้นเพิ่มไป 3 เซนครับ แล้วก็เหลือ 0 เลยครับ ก็จะได้ 3,363 นะครับ 0 มิลลิเมตร หรือขีดละไว้ก็ได้ครับ ข้อที่ 10 ครับ 10 คูณ 10 เท่ากับ 100 โอเค ง่ายเลยครับ 10 คูณ 77 ได้ 770 คูณกันง่ายๆครับ 100 เซนเท่ากับ 1 เมตรครับ ฉะนั้นเพิ่มมาอีก 1 เมตร แล้วก็หายไปเลยครับ ไม่มี ก็จะเป็น 701 นะครับ 771 นะครับ 0 เซนติเมตร ข้อที่ 11 ครับ เซนกับมิลครับ 10 มิลเป็น 1 เซนนะ 10 มิลเป็น 1 เซนโอเค 5 2 10 ครับ นี่ 10 มิลเป็น 1 เซนเห็นไหมเซนติเมตร 350 เซนติเมตรคูณ 5 ได้ 1,750 ครับ หรืออะไรครับ ปัดเพิ่มจาก 10 มิลลิเมตรมาอีก 1 เซนติเมตรก็คือ 1,751 นั่นเองครับ ตรงนี้ไม่มีแล้วครับ เป็น 0 ขีดละไว้ก็ได้ครับ เขียนเลขไทย 1,751 ครับ 0 มิลลิเมตรครับ 1,751 เซนติเมตร 0 มิลลิเมตรนะครับ 40 คูณ 20 ข้อ 12 นะ 40 คูณ 20 428 0 2 ตัว โอเคครับ 97 คูณ 20 97 1940 นะครับ 1940 ครับ 100 เซนเท่ากับ 1 เมตร ฉะนั้นเห็น 800 ไหมครับ 800 ก็ต้องไปเพิ่มอีก 8 เมตรครับ เพิ่มอีก 8 ครับ อันนี้เหลือ 0 เลยครับ 1,948 ครับ แล้วก็ 0 เซนติเมตรนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้าที่ 63 ครับ เสร็จไปอีกหนึ่งหน้าครับ